โอเคครับอยู่ในมินิเกม
นะ
Sky War เว้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยด่านเนี้ย
ด่านนี้
อ่ะฮะ โอ้
ด่านอะไรวะ
ไม่รู้เนี่ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาบล็อกไป เอาแล้วเอาแล้วตะวันต่อเลยต่อเลย
ไปเอาด้านล่างเลยพี่
เดี๋ยวเอาให้แล้วตะวันก็ต่อไปเลยนะ
ไม่อยากมีใครร้อยมาใคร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  ไม่มีเว้ย
Hello let's go
แล้ว
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงล่างก่อนได้เปรียบ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลงน้ำ เปิดกล้อง
ตะวันคุณ
โอ้โห
หลังมาเว้ยคุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น
เฮ้ยเสียงตกใจหมด
ตกใจหมดเหมือนกันเฮ้ยมีของให้ปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไม่มียาฮิวให้ปะเดี๋ยวตาย
ไปข้างบนพี่ไปข้างบน
6 damage เลยเฮ้ยเอานี้ดีกว่า
ข้างบนพี่ข้างบน
ไม่มีคนมาตะวัน มันยิงอยู่มันยิงอยู่นะ
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย
ติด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 วางบล็อก
เร็วไปเร็วนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
อุ้ยเอามาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ไง อุ้ยตกตาย
เฮ้ยโอ้โหอู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มียาอะไรฮิวให้ปะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแม่งเอ้ยปิดไว้ก่อนตะวัน
เออ
ปิด
ซุ่มกันซุ่ม control
ตะวันตะวันปิดไว้ก่อนปิดไว้ปิดไว้ มีขวาน
ข้างบนมีข้างบนมี
ตะวันเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนรอฮิวก่อน
เอ้ย
สุ่มไปเลยสุ่มไป เฮ้ยจ่าดิตกใจไปด้วย
เดี๋ยวดูก่อน
ดูกันดูกัน
ไม่มีเฮ้ยไม่มีชุดไม่มีชุด
ไม่มีชุดเหรอ
เอาโจยาพิษตัวเองตาย
เฮ้ยมีแอปเปิลทองวะ
โคตรอนาถ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มี
ตะวันตะวันข้างบนมาตะวันข้างบนมา
ได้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 
คุณไหนวะอยู่ไหนนี่ไงตะวันเห็นไหม
ไหน
เรียบร้อยตัวตายไปแล้วเฮ้ยไปเอาของ
ตาย
เฮ้ยดูให้หน่อยนะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย <laughs> ร้านจอด ได้ยินเสียงอะ
โอเค
เฮ้ยดูให้หน่อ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 ย
สายรู้ โอเคครับแป๊บนึง
มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่เกงแป๊บมาแล้วมาแล้ว หนูพิฆาต
ยินเสียงปะ อือ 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 อือยิงกันเลยยิงกันไป
โอ้โหเย็ดเค
อ้าตาย อีกตัวอีกตัวไหนวะอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงแล้ว
นี่มันมือ sniper เฮ้ยใคร
อืออือ
ข้างล่างนี่แบบมุมบอดครับ
อืออือ อือ เอาเลยเว้ยอุ้ยเสียงอะไรวะ
ของผมเป็น
โอ้แม่งไข่ ตกใจเฮ้ยตะวันตะวันตะวันขวามาขวามาข้างล่างมา อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงเรา
เออ
ตัวนึงตัวนึง
ไปตรงนี้ตัวหนึ่งปุ๊บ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 เรียบร้อย
ตายปะตะวันตัวนึงมาแล้วตะวัน
ตายตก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 
ข้างบนข้างบนลงมาตะวัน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 เรียบร้อย
ตกแล้วตกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหนอ๋อโอเค
หลบแล้วหลบแล้ว
โอเค อ๋อติดไฟติดไฟโอ้โอ้ แล้วน้ำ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 
ตะวันตะวันเอาหิวดิมานี่หลัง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 
โอเคไปหนึ่งโอเคครับโอเค โอ้
ได้แล้ว
โห
โอเคอีกตัวหนึ่งปะวะไหนวะ มันเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ โอเคแล้ว ตะวันดูให้หน่อยตะวันดูให้หน่อยเดี๋ยวเอาของให้ตะวัน
โอ้ ไหนโอเคครับ
เอาแล้วเอาแล้วแค่นี้เอาได้แล้วนี่หว่าเหลือ
ไปมาแล้วมาแล้วพี่หลังหลังหลังข้างบน ออกไปละ
ทำอะไรไม่ได้หรอกมั้ง
อืม
แล้วไงเล่าแล้วไงเล่า เอาเว้ยเอาเว้ยไป
เอา
ลูกเฉย โอเค
เย้
เย่ไปแล้ว ใช่ใช่ลงไปเลยมันแต่มันตีกันมัวนวลมากเลยนะเละอุ้ยเสียงมันเสียงเหมือนคนตกวะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ผมได้ยินเสียงมัน มาไปเลยไปเลย มีปะวะมีดาบไหมอันหนึ่งเอาไปเลย Let's go let's go let's go ตอนไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กลางนะ
อุ๊ยอุ๊ยจ้าเรียบร้อย โอ้
ไปแล้วเหมือนกัน มาตะวัน
อยู่กลางครับ
เฮ้ยแม่งลงว่าอุ้ย อุ้ยเหลือหนึ่ง
โอ้ยเกือบตาย
เกือบตาย อยู่แล้วอยู่แล้ว คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยเฮ้ยซ้ายมา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเลือดเลือดเลือดไม่พอเลือดไม่พออยากได้ ของด่วนด่วน
ไม่พอเหมือนกันชิบหายแล้วอุ้ยธนูมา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 อย่าเพิ่งอุ้ยเสียงอะไรวะ
โอเคผมได้ละ เอาตกตายถือของนะครับ
เอาเลยเอาเลยโฮโจโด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  ไหนวะ เริ่มพูดแม่งเป็นภาษาบ้าเลยไม่รู้
<laughs> ถามว่า
เฮ้ยนี่ลูกธนูหนึ่งแม่งโอ้ภูมิใจภูมิใจบ้าเลยเอ้ยมีธนูปะ
เขาเรียกว่าคุมเออนี่พี่เอาคนละอันคนละอันคนละยายายา
เฮ้ยตะวันตะวันมาตะวันมาคนมาคนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาพี่เก็บยาก่อนยาวิ่ง
เอาเลยเลย
ทุกมันตีโคตรไกลเลยเด้งโคตรไกล
เฮ้ยตายปะ
ไม่ตาย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อือ เอาพี่เอาของไปปึ๊บ
ของมาของมา
เอง
ข้างบนข้างบนข้างบนมาข้างบนขึ้นปะวะ
หมวกหมวกหมวกเอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อน
โยนใส่เลยโยนใส่เลยไม่ได้ เฮ้ยตอนข้างหลังมาหลังมาหลังมา
ไหน
หลังอ่ะหลังหลัง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยาไอ้แอปเปิลทองครับ
เอาเดี๋ยวดิ เอาเดี๋ยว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 
อืม เอาดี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 
เฮ้ยตะวันชิบหายแล้วโดนวะ
ปุ๊บเรียบร้อยตัวแตก
เฮ้ยตะวันข้างหลังมาอีกตัว
ไหม
หลังแม่งหยองว่ะ หยองเหรอ หยองเหรอแม่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยสองตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวดิ
เอ้าสเต็ปด้วย
อืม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 อีกตัวนึงตัวนึงไหนวะงงงงงง
นัวนัวเกมมิ่งนัวเกมมิ่ง นี่นี่
นวนีเกมมิ่งนวนีเกมมิ่งตายวะ
เฮ้ยจ้า ตรงไหนมันอยู่ไหนวะ
โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเด้ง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 
อีกทีนึงอีกทีนึง เรียบร้อย ตายวะอุ้ยตาย
เอ้า เอาตายตายตายของ
อุ้ยไม่มีของอ่ะเดี๋ยว มีมันทองไหมวะไอ้มันทองมันทอง
เก็บเลยพี่ นั่นน่ะเก็บเก็บเก็บหมดแล้ว พี่เอาชุดไปใส่ก่อน หมวกเพชรนี่หมวกเพชร รองเท้าเพชร
ได้แล้ว
ระดับเพชรยังพี่
ได้แล้วได้แล้ว พยองอ่ะหยองแล้วพาดิเอ้ยกี่คนวะ
เฮ้ยอะ เหลืออีก
5 คน
สามสามเอ้ยเหลือคนเดียวเอ้ยสามสามสาม
5 คนนะ5 คน 5 คน 3เหรอ
รวมทั้งหมดเป็นห้า
นั่นเป็นทีมไม่ใช่เหรอ
ก็อันนั้นมัน player ออกพี่ห้าคน
อ๋อ player 5 อ๋ออีก3 คนใช่ใช่
นะ
มาเว้ยหยอง
เฮ้ยแอปเปิลหมดแล้วอะ
เอาแล้วเอาแล้ว let's fly to the sky เอาแล้วเริ่มคึก
กินน้ำ จริง
เริ่มคึก
อ่า
ไม่นี่ของอะไรนะ มาเก็บก่อน
มันอยู่ไหนหมดวะ
โอ้ยโดน
น่าอยู่ข้างบน
เราก็อยู่ข้างล่างนะ
ผมมี Ender Pearl สองอันเดี๋ยวรอของดีกันดีกว่าค่อยไป
ใช่เราของเรียน เดี๋ยวดิ
ไงเห็นชื่อแล้วตัวหนึ่ง
มีนูป่ะโอ้โห64ลูกแค่
ดู เฮ้ยตรงนู้น
เดี๋ยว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 
อู้ของโหดนะน่ะ
เราวิ่งรถ2 คนเราหยองอะไร กลัวอะไรวะ อยู่ขึ้นไปนะกลัวมันแบบวืดอ่ะ เดี๋ยวอีก5 วิมันพอกับไอ้นี่เลยแอปเปิลทองเลยไอ้การ
เอ้ย
regen เราอ่ะ
เฮ้ยเกือบโดนไม่โดน
ในปะไม่มีนะครับ
อีก 40วิ
เฮ้ยยิงดิยิงดิ ลาวาเนี่ยแม่งเอาลาวา <laughs> ลาวาแล้วทั้งเกาะเลยเว้ยเนี่ย
เอ้ยอย่าเรียบร้อย
ว้าวตะแขวอีกกี่คน2 คนนะ
โดนได้ไง
2 คนครับ อีกเท่าไหร่เนี่ย
คนละทีมด้วย
3 ทีมคนละทีมกันเลยแสดงว่าคนแม่งเดียวๆเลยเว้ย
ไปตรงนู้นคนนึงนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ไปเพิ่งไปตะวันเดี๋ยวโพอย่าถือ
ยังไม่
อันตราย
ยังไม่ซ่ายังไม่ซ่า
เดี๋ยวดิโลก
เฮ้ยนั่นน่ะมันเสี้ยนเหลือเกิน
เซียนก็ let's go แต่ถ้าแพ้ก็
ทำไมเลสอะไม่เอาดีกว่าธนูดีกว่า
<laughs> เฮ้ยสิเบียดูให้ก่อนนะเดี๋ยวดูของ
นี่ไงธนูเหนือสุด นะ
ว่าแม่งหนาวชิบหายเลยเฮ้ยเอ้ยมือสั่น
รอ รอโดของ
โอ้แล้ว let's go เอาแล้วรีเว้ยอ๋อได้เว้ยได้แล้วเว้ยของไอ้แป๊บนึง
เอาแล้ว อู้
รอของแบบเป็น ของแอปเปิลทองอ่ะมีปะ
นั่นดิ
มีปะ
ไม่มีครับยังไม่ได้เลย
ไม่มีเลยวะ บ้าเอ้ย ไม่มีแต่ Ender Pearl 10 ลูกอ่ะ
อู้ มีแต่ไอเนี่ย
มีแล้ว
ไอพวกของ ไอไฟแช็กอ่ะเฮ้ยนี่ไง Ender Pearl
Ender Pearl ใช่ใช่แล้ว
ไปกันพี่
เดี๋ยวเอาเกลก่อน น้องเกล
เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ไหน
นี่ไงเฮ้ยมันจะตีกันแล้วอะเฮ้ยเราแบบ ไหนวะเฮ้ยลวงไม่ได้เฮ้ย
โอ้โอ้ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ต่อบล็อกไปดีกว่าปะ
เออต่อบอกไปดีกว่าปะ กลัวล่วงชิบหายเลย
โอเค แล้ว
ไหนต่อข้างเลยอะ ทุบให้ด้วยทุบข้างขวาหน่อยดิ ต่อเลยไว้ต่อเลย
ไหนพี่ เฮ้ยเดี๋ยว
มันมาเฮ้ยเสียงอะไร ตกใจ เอาแล้ว let's go บล็อกพอปะวะ
เรียบร้อยตกหนึ่ง
โอ้โหไม่ทำอะไรวะเนี่ย อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
ตัวหนึ่งตายตายตาย
เรียบร้อยปะ อ๋อเรียบร้อยตาย
เรียบร้อยวู้พี่
ยู ไม่ทำอะไรเลยผมว่ามันยืนเล่นๆโอเคครับบ๊ายบายนะทุกคนด้วยแล้ว
เฮ้ยทำไมคลิปตัดเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนชอบคลิปนี้ใช่ไหมล่ะง่ายเลยครับกดติดตาม มองไปทางขวากดไลค์ ไปข้างล่างเลยครับกดแชร์แสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับ จากนั้นกดโพสไปที่ Facebook ขอบคุณทุกคนมากนะครับ